ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ B-MED Shop คลอง สิบสอง นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะเป็นสาขาแรกเลยค่ะ ที่เปิด หนึ่งใน สามสิบ สาขานะคะค่ะก็ที่นี่ก็จะแบ่งออกเป็น สาม โซนนะคะ ก็จะมีเป็นโซนเตียงผู้ป่วยนะคะ เป็น รถเข็นแล้วก็ของอุปกรณ์ผู้ป่วยชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ห้องเตียงผู้ป่วยค่ะ มีทั้งสองไกลสามไกลและระบบไฟฟ้านะคะค่ะ แต่ละรูปร่างก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ทีนี้เราไปพบกับพี่ที่ดูแลที่นี่กันดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับพี่ที่ดูแลสาขานี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เกวลีนะคะ ประจำอยู่ที่สาขาคลอง สิบสอง นะคะ เป็นพนักงานขายหน้าร้านนะคะ ประจำสาขาอยู่ที่นี่ก็คือจะจำหน่ายเฉพาะเตียงผู้ป่วย รถเข็นผู้ป่วย แล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะคะ จะมีทั้งพวกคารุภัณฑ์ด้วยค่ะ และที่นี่นะคะยังเป็นสต็อกสินค้าศูนย์กระจายสินค้านะคะ ให้กับอีก สามสิบ สาขาทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วนะคะ ให้พี่น้ำเค็มฝากที่อยู่ร้านที่ที่ติดต่อกับทางร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ หน้าร้านนะคะก็จะอยู่ ระหว่างคลอง สิบสอง ปทุมธานีนะคะ ถ้ามาจากเส้นรังสิตนะคะ ก็หน้าร้านก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ ถนนรังสิตนครนายกทางไปนครนายกนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง แปด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน